สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ทรายและรายการศรีสุนทรทูเดย์ค่ะพามาที่สำนักงานเทศบาลตำบลศรีสุนทรพามาชมวันรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรกันค่ะนะเดี๋ยววันนี้บรรยากาศสำหรับวันรับสมัครเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามด้านในกันเลยค่ะ ค่ะอยากให้ท่านปลัดพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมของการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรในครั้งนี้ค่ะ
เทศบาลตำบลศรีสุนทรนะคะ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศนะคะแล้วก็ตำบลศรีสุนทรก็ได้มีการประกาศโดยประกาศของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลศรีสุนทรนะคะให้เปิดการรับสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 ซึ่งวันนี้เป็นการรับสมัครในวันแรกนะคะสำหรับ เทศบาลตำบลศรีสุนทรนะคะเราเป็นเทศบาลตำบลก็คือมี เขตเลือกตั้งเป็น2เขตนะคะซึ่งเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ของหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 6 แล้วก็หมู่ 8 นะคะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น15หน่วยเลือกตั้งส่วนเขตเลือกตั้งที่2ก็จะเป็นหมู่ 3 หมู่ 4 นะคะแล้วก็หมู่ 5 แล้วก็หมู่ที่ 7 นะคะซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นก็15หน่วยเลือกตั้งเหมือนกันนะคะส่วนความพร้อมที่เราได้เตรียมการนะคะจากการที่ ได้ประชุมกับทางท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะเทศบาลตำบลศรีสุนทรก็ มีความเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งในวันนี้ซึ่งหลังจากนี้นะคะในเรื่องของกระบวนการการจัดการเลือกตั้งก็เป็นไปตามแผนปฏิทินที่กำหนดเอาไว้นะคะตั้งแต่ เมื่อสิ้นสุดการ รับสมัครเราก็จะมีตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งนายกแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลนะคะแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสมัครรับเลือกตั้งนะคะของผู้ที่สมัครทั้งหมดรวมถึงผู้ที่ อาจจะไม่ได้ประกาศรับสมัครรับเลือกตั้งกรณีที่ขาดคุณสมบัตินะคะแล้วก็ วันเลือกตั้งก็คือในวันที่ 28 มีนาคมนะคะ
ค่ะ
2564 นี้สำหรับหน่วยเลือกตั้งเทศบาลตำบลศรีสุนทรเราก็ มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่เลือกตั้งนะคะเพียงแต่ จะเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งอยู่ รู้สึกจะเป็นหมู่ที่ 8 นะคะซึ่งเดิมเนี่ย ตอนที่เราเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะแล้วก็นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะของหมู่ที่ 8 เนี่ยจะมีอยู่ 4 หน่วยเลือกตั้งนะคะโดยใช้สถานที่ของสำนักงานเทศบาลศรีสุนทรทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เรามาเลือกของ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีสุนทรแล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรเราจำเป็นที่จะต้องใช้สถานที่ของสำนักงานเทศบาลนะคะ โดย ย้ายหน่วยเลือกตั้งนะคะเราจะกำหนดหน่วยเลือกตั้งใหม่ ทั้ง 4 หน่วยเลือกตั้งนะคะเราจะไปกำหนดที่ศาลาอเนกประสงค์
ค่ะ
ของหมู่ที่ 8 นะคะซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับขุมน้ำบางมะรวนนะคะส่วน รายละเอียดอื่นๆนะคะขั้นตอนเราก็จะดำเนินการไปตามปฏิทินแผนการเลือกตั้งค่ะ
อย่าลืมกันนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 28 มีนาคม 2564 ค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 2 เขตใครอยู่เขตไหนก็ออกมาเลือกตั้งกันที่เขตของตัวเองนะคะไม่นอนหลับทับสิทธิ์กันนะคะแล้ววันนี้ค่ะทรายและรายการศรีสุนทรทูเดย์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ